สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจกับลาวสามัคคีนะคะ ประจำวันที่ 6 มกราคมปี 66 นะคำเตือนทางช่องไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 8 กับ 1 4 กับ 7 8 0 8 1 8 2 8 3 8 4 8 5 8 6 8 7 8 9 เด้อ 10 11 12 13 15 17 18 19เฉพาะกิจกับสามัคคีเนี่ย8กับ1มาเหมือนกันเด้อแต่เราจะสลับลาวสามัคคีให้นะ ถ้า4ก็ 4 0 4 1 4 2 4 5 4 7 4 8 4 9 นะ 3ตัวก็ 3 8 1 8 1 7 1 7 6 4 7 1 6 8 4 นะ หรือจะ184 ก็ได้เนาะก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ รู้สึกว่าวันนี้เฉพาะกิจกับลาวพัฒนาเลขจะมาเหมือนกันเด้อวันนี้สามัคคีด้วย8กับ1 9กับ2อันนี้เราจับ8กับ9ให้ 8 0 8 1 8 2 8 4 8 5 8 7 8 9 นะคะ 9 0 9 1 9 2 9 3 9 5 9 7 9 8 นะ 9 8 1 0 8 9 8 1 2 6 9 2 9 8 4 จับคู่ก็ 8 1 1 8 8 9 9 8 9 2 2 9 1 9 9 1 เนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะ จับคู่ใส่กันเด้อนี่ รู้สึกว่าสามัคคีเฉพาะกิจลาวพัฒนาจะมาเหมือนกันนะวันนี้สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ